โยสวัสดีชาว YouTube กลับมาพบกับ 2noobs อีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะพูดถึง Orisa นะครับ เริ่มจากประวัติแล้วก็ skill ต่างๆ ติดตามชมกันได้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีการคาดเดานะครับว่าตัวละครตัวใหม่หรือ Orisa เนี่ยจะใช้หุ่นยนต์ OR15 เป็นต้นแบบนะครับ ซึ่งถูกจริงๆด้วยครับ โดนเฉลยโดยอาทิตย์ที่แล้วนะครับ รูปที่หนูน้อยอีฟี่มี list นะครับว่าใช้ OR15 เนี่ยมาดัดแปลงเป็น Orisa นะครับ Orisa ก็เกิดมา 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับ โดยหนูน้อยอัจฉริยะชื่ออีฟี่นะฮะ ใครที่ไม่รู้จักหนูน้อยก็ไปชมวิดีโอด้านบนนะฮะว่าหนูน้อยเป็นยังไงมีความฉลาดแค่ไหนนะครับ แล้วเธอก็พัฒนา Orisa ขึ้นมานะฮะครับเราก็มาพูดถึงตัวต้นแบบกันก่อนคือ OR15 OR15 เนี่ยเกิดจาก OR14 OR14 ก็คือหุ่นยนต์ที่ถูกใช้ในช่วงสงครามออมนิกนะครับแต่ทีเนี้ยนุมบานี่ก็คิดว่าเฮ้ยพอเราจบสงครามออมนิกเนี่ยเราจะปกป้องประเทศยังไงดีก็รื้อฟื้นโครงการ OR14 ขึ้นมาแล้วก็พัฒนาเป็น OR15 เพื่อป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับนุมบานี่นะครับ แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์โจมตีนุมบานี่นะครับ Doomfist ก็อัด OR15 เละเทะในรูป airport ทำให้ชาวนุมบานี่เนี่ยไม่เชื่อถือ OR15 ละโอ้ยกระจอกกับแค่นี้มาโดน Doomfist อัดหมดเลยฮะมีต้องหลายตัวแม่ง Doomfist กระทืบเละหมดเลยนะครับ ทุกคนก็หมดความหวังนะครับ แต่มีคนที่ไม่หมดความหวังคือหนูน้อยอีฟี่นะครับที่ชื่อว่า OR15 เนี่ยสามารถพัฒนาต่อยอดต่อไปได้นะครับ นางก็เลยเอา OR15 เนี่ยมาพัฒนาเป็น Orisa ต้นแบบปัจจุบันนะครับทำให้เธอสร้าง Orisa ขึ้นมาเพื่อปกป้องชาวนุมบานี่แล้วก็มนุษย์โลก ก็จบสำหรับประวัติไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ว่าเหตุผลว่าทำไมทีมพัฒนาเนี่ยต้องการใส่ Orisa เข้ามาในเกมนะครับ เหตุผลหลักๆก็คือเอามาเป็นตัวเลือกแทน Reinhardt นะครับ เพราะว่าเธอจะเห็นในปัจจุบันเนี่ย Reinhardt ใช้เยอะมาก ใช้แบบ สุดๆจริงๆนะฮะ แล้วแบบมันเด่นเกินไปทีมงานก็เลยเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว ต้องเอาตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับ ให้มาเป็นทางเลือกในการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Orisa ก็จะเป็นแทงค์แล้วความสามารถแรกก็คือ Fusion Driver นะครับ ก็คือปืนมีกระสุนทั้งหมด 200 นัดแต่เป็น projectile นะครับ แล้วก็เวลายิงเนี่ยก็จะเดินช้าคล้ายๆD.Va นะฮะ แล้วก็ไม่มีการ drop ของ damage นะครับ ก็คือทุกระยะความแรงเท่ากันหมดนะครับ skill ที่ 2 ชื่อ Fortify นะครับ มีระยะเวลาใช้งานทั้งหมด 4 วิด้วยกันฮะ ก็กด shift นะฮะทำให้ศัตรูยิงเรา damage ลดลงนะครับ แล้วก็ไม่ติด stun ต่างๆนะครับ แล้ว skill นี้ใช้เวลา cooldown ทั้งหมด 10 วินาทีด้วยกันนะครับ skill ที่ 3 คือ skill ที่ชื่อ Hull นะครับ ก็คือยิงออกไปก็จะเป็นรูปบอลกลมๆแล้วเสร็จแล้วพอไปถึงศัตรูเนี่ยมันก็จะดูดศัตรูทุกตัวเข้ามานะครับ มาอยู่ด้วยกัน มันคล้ายๆเหมือนแบบ Graviton Surge ของซาเรียนะครับ แต่ว่าจะสั้นกว่านิดนึงนะฮะครับส่วนความสามารถที่สำคัญที่สุดก็คือ Protective Barrier นะครับ ยิงออกไปข้างหน้าเป็น projectile ครับ รูปร่างคล้ายๆของวินสตันที่เป็นครึ่งวงกลมนะฮะ สามารถรับ damage ได้ถึง 900 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ cooldown ทั้งหมด 12 วินาทีนะฮะ ซึ่งเป็นเกราะที่สำคัญมากๆนะครับ ว่าเอามาใช้แทน Reinhardt ก็คือยิงโล่ขึ้นไปแล้วให้เพื่อนมาอยู่ข้างหลังนะครับ การใช้งานก็จะแตกต่าง Reinhardt นิดนึงที่ Reinhardt ติดตัวแล้วแบบฟาร่ายิงลงมา Reinhardt สามารถยกโล่กันได้ แต่โล่นี้จะติดกับพื้นนะฮะ ulti ของ Orisa คือ Super Charger นะฮะ ก็คือรูปร่างคล้ายๆกองวางบนพื้นแล้วก็ส่งเส้นไป buff พลังโจมตีเพื่อนคล้ายๆแบบคาถาของเมอร์ซี่นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ถูกทำลายได้โดยศัตรูนะฮะ เพราะฉะนั้นการวางต้องระวังนะฮะว่าให้ศัตรูทำลายเครื่องนี้ แล้วก็สามารถให้ส่งเส้นไป buff เพื่อนได้นะครับครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ skill ของ Orisa นะครับ แล้วก็มาดูว่าผมชอบไม่ชอบ ผมค่อนข้างชอบนะหนึ่งคือปืนเนี่ยยิงมันมากเหมือน Bastion เลยจิ้ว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 ยิงแล้วสะใจสุดๆเลยนะครับ แต่ว่าโล่เนี่ยมันก็จะไม่เหมือน Reinhardt ที่ติดตามตัว มันก็จะเป็นการวางบนพื้นนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคในการวางโล่ให้เหมาะสมกับทีมนะครับ ซึ่งต้องเรียนรู้กันต่อไปนะฮะ แล้ว Orisa นี่มี skill เยอะ มี skill อย่าง Fortify ที่ต้องใช้ในจังหวะเพื่อ save ตัวเองนะครับ หรือว่า skill ที่เป็น Hull ดูดตูเข้ามานะครับ หรือว่าตูอยู่หลังกำแพงเงี้ยก็ให้ดูดออกมาให้เพื่อนยิงนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ต้องหาดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะสามารถใช้ยังไงได้บ้างนะครับสำหรับทีมต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้คนยังเล่น มันเพิ่งเข้าวันนี้คนมันก็เล่นกันไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูนะฮะว่าจะใช้เทคนิคอะไรอย่างไรนะครับ มีการสร้างทีมยังไงให้เหมาะสมกับตัว Orisa นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ sub ตรงกลางนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Overwatch ด้านซ้ายแล้วก็มีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับการ buff ตัวละครครั้งล่าสุดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ